ตำกระปูจะไปอ่อมกระปูอีกแล้วครับวันนี้ครับพี่น้องครับเนี่ย
จะล้างหอยครับนี่ ล้างหอยไปอ่อมใส่กระปูนี่นะครับ
ตัดดากหอย ตัดดากหอย นี่ คัดซีปูก็อยู่นี่ อ่อมปู ใส่หอยครับพี่น้องครับนี่
อ้าวตอนนี้เซียนม่อนงมหอยแล้วครับพี่น้องครับ เปลี่ยนแผน ไปทีนี้ครับ ไปดูผลงานเซียนม่อนวันนี้งมหอย วานหาปลาแล้ว อุ้ยอุ้ยปลาอุ้ยปลา โอ้เย็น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  อู้เย็น เอ้ยน้ำลึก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  ข้องหนูวะม่อนตามฟังอ่ะ นี่ข้องหนูเลยนะนู่นน่ะ น่ะ เอา ใหญ่ๆค่อยเอา หอยขมพี่น้องครับ เดี๋ยวหอยขมไป ต้ม ไปอ่อมกินกับส้มตำตอนเที่ยง นึกว่าหอย คนน้อยหาหอยน้อย น้อยไม่ต้องเอา เสียงยัง หาหอยหาปูหาปลา พี่น้องนี่ครับนิยมชมทุ่งครับพี่น้องครับนี่ วันนี้หาหอย หนาว วัยรุ่นลงในน้ำ เห็นบ่ คือบ่ค่อยหลายวะมัน แต่สถานีบ่มีเขาไปหานู่น ไป ปล่อยไม้ลงก่อน ไปเลาะไปเรื่อยๆ ริมฝั่ง ตรงกลางมันลึก นี่หูหนูโอ้ย ตัวมันอยู่ไหนนี่นี่หู แม่มนี่ของหนู ริมฝั่ง ริมฝั่งเลยครับพี่น้องครับนี่ แม่ม เอาละ เย็นนี้ละสิดักหนูโอ้ ถึงว่ามันกิน แตงกินทั่วหมด โอ้ย
ได้เวลายายโหมโขก โขกกระปูอีกแล้วครับ ตำกระปู ตำกระปูจะไปอ่อมกระปูอีกแล้วครับวันนี้ครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็จะล้างหอยครับนี่ ล้างหอยไปอ่อมใส่กระปูนี่นะครับนี่ อันนี้ก็ล้างผัก
มาถ่ายหน้าฉัน
ล้างผักก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็คือนี่ครับ ตัดดากหอย ตัดดากหอย นี่ คัดซีปูก็อยู่นี่ นี่ เดี๋ยวไปอ่อมใส่กัน เอาตัวใหญ่ๆเด้อ ตัวน้อยๆไปปล่อยคืน
ได้เวลาลงหม้อทั้งหอยทั้งปู นี่น้ำปูอยู่นู่น มีเอามือหยุมเลยมีโฮมครับอ่อมปูไปกินเย็นนี้ครับพี่น้องครับ ทุ่งนาเหมือนเดิม พวกนอนก็มีพวกนอนดูก็มี ไม่ช่วยกันก็มี อ่อมปูไปกิน เย็นนี้ ผักก็ยังไม่ได้เก็บมา
มาดูด้วยมั้ย
อ้าว ทีนี้กองน้ำปูลงแล้วครับพี่น้องครับนี่ เรียบร้อย น้ำปูน้ำปูน้ำปู
เอา
ต่อไปก็ขั้นตอนเก็บผักครับที่นี่ครับ เดินขยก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  โอ้นู่นฝั่งนู้นก็ วัวเต็มวัวควายเต็ม เก็บผักก่อน นี่แน่ ผักขม ต้นหอม ต้นหอมไปใส่อ่อมกะปู อ่อมหอย ผักชีหอมป้อม เป็นดอกหมดแล้ว ชีลาว ใส่ต้นหอมหลายๆ พอแล้ว โอ้โห โอ้โห นกก็ร้อง ไปเก็บถั่วกับแตงไปขายก็ไม่ได้ไปเก็บ แตงหมดรุ่น ถั่วขึ้นต่อ กำลังงาม ไปแปลงนู่นต่อ ไปเดินต่อไป ปลูกเอง รดน้ำเอง วันนี้ไม่ได้เก็บไปขาย ผักหยังมานี่ ที่กิน ดอกเป็นดอกหมดแล้ว ที่กินก็เป็นดอกหมดแล้ว นี่กระต๊อบที่นอนเรา พอแล้ว นี่ ผักกวางตุ้ง ดอกเหลืองๆ ไปใส่อ่อมหอยอ่อมปูพี่น้องครับ ติดเตาอ่อมหอยอ่อมปู นี่ลงหม้อเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ อ้าว คน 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 ทั้งหอยทั้งปู นี่
มันมีถ้วยเปล่าจักใบ
เตาทุ่งนาบ้านนอกครับพี่น้องครับนี่
คันบ่มีก็ล้างเอาไว้นะ
เตาทุ่งนานิยมชมทุ่งครับพี่น้องนี่
แม่มันลวกไปแล้วแค่หม้อ
โอ้ เสร็จเรียบร้อย ปลดระวางแล้ว โอ้ นี่ครับนี่ อ่อมปู ใส่หอยครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย หอมมากครับพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวตักเข้าบ้านไปกินในบ้านพี่น้องครับ หอยอ่อมปู นี่สองถ้วย นี่ เดี๋ยวโฮมกินแล้ว ทำเองกินเอง นี่อิ่มแล้วครับ อ่อมปู ใส่หอย ใส่หอย ใส่ปู